อ่าพามาดูทะเลนะคะ วันนี้ทุกคน เป็นยังไงคะทะเลวันนี้ ท้องฟ้าสีสวยมากเลยนะคะ วันนี้ ท้องฟ้าสีสวยนะคะ สีฟ้าสลับสีขาวนะคะ สลับก้อนเมฆสีขาวนะคะ รับกับน้ำทะเลนะคะ สวยมากเลยนะคะ สวยจังเลย สวยคือคนอ่าสวยคือคนอ่าถ่ายวิดีโอ <laughs> มาชมสิ่งสวยๆ งามๆบ้างนะคะ เนาะสวยงามธรรมชาตินะคะ ทะเลออสเตรเลียนะคะ ทุกคนทะเลออสเตรเลียนะคะ สวยงามเนาะสวยงามนะคะ สวยงาม สวัสดีค่ะ สวยไหมคะ สวยมาก ๆ เลยนะคะ สวยงามนะคะ เก็บมาให้ชม เก็บภาพมาให้ชมกันนะคะ นี่ก็จะเป็น สวนหย่อมเล็ก ๆ นะคะ ข้างทะเลเนาะ ตาคุณยายเขาก็ลำมาลำไทยเก๊กกันเมื่อกี้ <laughs> ก็มีคนเดินอยู่ข้างล่างนะ สวยงามค่ะทุกคน